วันนี้มาพบกับเมนูใหม่ของร้านเรานะครับ มันคืออะไรนะโจ๊กพี่ลืมชื่ออีกแล้ว
ยำใบชะพลูทอดกรอบ
จะกินแล้วลืมยำใบชะพลูทอดกรอบนะครับ
ใบชะพลูเป็นไงพี่
นี่คือใบชะพลูใบชะพลูก็จะเป็นเหมือนวัชพืชแต่จริงๆมันไม่ใช่วัชพืชมันคือยามันคือใบไม้ที่เป็นยาที่เอามากินเป็นยานี่เอง แล้วเราก็มาชุบแป้งทอดแล้วก็มากินกับน้ำยำ วันนี้ขออนุญาตไม่ใช้ช้อนนะครับเพราะว่าล้างมือมาแล้ว มาดีกินกับพ่อไหมลูก มาดีครับ โอเคงั้นขออนุญาตกินเลยนะพี่โจ๊ก จะกินอย่างนี้นะ โอเคโหน้ำยำ น่าจะเผ็ดนะเนี่ย เอามาใส่วันนี้ ก็ พับมันอย่างนี้ แล้วก็เข้าปากเลย อยากกินเหรอลูก หายใจเบาๆก็ได้ อร่อยลูกเอ้ย แต่มาได้กินไม่ได้ครับมันเผ็ด แล้วก็อย่าลืม แกล้มด้วย ผักด้วยนี่ ยอดเลยนะ สะเดา พูดแล้วก็ เข้ามากเลย ของเผ็ดของขมเข้ามาก เวลาเพื่อนๆไปตัด ใบชะพูจากในป่ามาเนี่ย แนะนำว่าให้ตัดมาเป็นก้านอย่างนี้นะอย่าเด็ดมาเป็นใบ เพราะถ้าเด็ดมาเป็นใบอ่ะมันจะไม่งอกต่อขึ้นมา เราต้องตัดมาเป็นก้านอย่างนี้แล้วมันจะแตกเร็วมาก อร่อยครับ เยี่ยม